ต๊ะ หมาต๊ะ หมาต๊ะ หมาต๊ะ
สวัสดีกล้องสิสวัสดี สวัสดี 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 วันนี้ผมก็จะมาบ่นนิดนึง อันนี้เป็นยอดวิวที่เกี่ยวกับคลิปของเกมและว่าไร้สาระ แต่ว่าอันนี้เป็นยอดวิวของคลิปที่แบบเป็นการเรียนและมีสาระ ซึ่งยอดวิวแม่งต่างกันอย่างสิ้นเชิง คือคลิปเกมนี่คือไม่ดูกันใช่ไหมฮะทำคลิปเกมก็ไม่ดู ดูกันหน่อยเดียวเองเนาะเนาะมันดูกันหน่อยเดียวเองเนาะแต่คลิปเรียนเนี่ยมีสาระเนี่ยชอบดู เหรอ <laughs> หรือใครดูก็ไม่รู้ หรือมีแบบคนเปิดให้ลูกให้หลานดูไหมนี่ผมก็ไม่รู้นะมีคนแก่ตามด้วยเท่าที่เห็นนะนะก็ เออไม่ทำแม่งคลิปกงคลิปเกมนานๆทำทีแล้วกันทำคลิปมีสาระซะหน่อยแล้วกัน วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนภาษาจีนทำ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 ตบมือที่ตบมือ ทิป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 สอนภาษาจีนสอนภาษาจีนสอนภาษาจีน วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องอาชีพนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอาชีพอะไรบ้าง ในอาชีพภาษาจีนอ่านว่าจื่อเย่เนี่ยเห็นไหมเห็นนะจื่อเย่จื่อเย่จื่อเย่นะแปลว่าอาชีพนะจื่อเย่จื่อเย่แปลว่าอาชีพโอ้ยโอ้ยมันมันรำคาญกูแล้วเอามาแปลมา <laughs> จื่อเย่แปลว่าอาชีพนะครับผม เอามาสักสิบคำก็คือสิบอาชีพนั่นเองนะ อาชีพที่หนึ่งที่เราเลือกมาก็คือ ตำรวจนะเด็กๆหลายๆคนเนี่ยคงใฝ่ฝันอยากจะเป็นตำรวจอยู่แล้ว อาจจะแบบอาจจะไปสอบเป็นพลตำรวจหรืออาจจะไปกลายเป็น <laughs> ลิ้นพันอาจจะกลายเป็นนายตำรวจที่ยิ่งใหญ่ของประเทศในอนาคตก็ได้ ตำรวจภาษาจีนเรียกว่าจิงฉานะครับผมดูปากชัดๆนะครับจิงจริงจริงจิงฉา จิงฉาแปลว่าตำรวจนะครับผมตำรวจนะไม่ใช่ตำรวจนะตำรวจนะตำรวจอ่าไปดูอาชีพที่สองกันไปกัน มีตำรวจแล้วก็ต้องมีทหารนะครับผมทหารภาษาจีนเรียกว่าจิ้นเหลินจิ้นสระอินสระอินสระอินอินอินผสมอึ้น What What the fuck จิ้นเหลินนะครับผมจิ้นเหลินแปลว่าทหารจำไว้นะครับเด็กๆน้องๆหนูๆอาชีพต่อไปนะครับผมอาชีพต่อไปนะครับเป็นแบบเดอะสตาร์เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล อาชีพต่อไปก็คือนักร้องนะครับผมนักร้องนักร้องภาษาจีนพูดว่าเกอโชนะครับผมเกอโชเกอโช เกอโชแปลว่านักร้องนะครับผมอ่าจำไว้นะเด็กๆน้องๆหนูๆนะจำเอาไว้นะจำเอาไว้นะ สอนสอนนักเรียนสิจำเอาไว้นะเกอโชแปลว่านักร้องนะเพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น มาร้องเพลงมาร้องเพลง <laughs> ไปดูอาชีพต่อไปกันเลยอาชีพต่อไปนี่ก็โอ้เจอกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะนักเรียนนะเจอกันตลอดอยู่แล้วอาชื่อเฮ้ยอะไรพูดเลยเนี่ยก็คือคุณครูนั่นเองนะคุณครูคุณครูภาษาจีนเนี่ยเราได้ยินกันบ่อยนะในเรียนเราซื้อเราซื้อเนี่ย เราซื้อคือคุณครูจำไว้ให้ดีนะเดี๋ยวตีนะเพี้ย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 เลยอ่าไปดูอาชีพต่อไปกันเลย อันนี้ก็เวลาเราเจ็บป่วยนะเราต้องไปโรงพยาบาลนะก็จะเจอใคร เจอคุณหมอเนี่ยนะผมอาชีพนี้ก็คือหมอ หมอเนี่ยอ่านว่าอีเชิงอีเชิง อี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 แล้วก็เชิง ฉะเชิงเซาอะเชิงนั่นแหละเออแล้วก็อี อีนู่นอีนี่รวมกันเป็นอีเชิงอีเชิงแปลว่าหมออีเชิงแปลว่าหมออ่าจำไว้ให้ดีนะอีเชิงหมอนะดูปากชัดๆอีเชิงอ่าแปลว่าหมอไปดูคำต่อไปกันเลย อ่ามีหมอแล้วก็ต้องมีอะไร มีหมอแล้วก็ต้องมีพยาบาล พยาบาลภาษาจีนอ่านว่าฮู้ฉือ ฮู้ฉือฮู้ฉือฮู้ฮู้ฉือ ฮู้ฉือฮู้ฉือฮู้ฮู้ฉือ ฮู้ฉืออะฮู้ฉือ ฮู้ฉือแปลว่าพยาบาลนะโอเคนะจำไว้ให้ดีๆนะครับฮู้ฉือนะครับแปลว่าพยาบาลอาชีพต่อไปนะผมช่าง อ่าอาชีพช่างตัดผมนั่นนะครับผมอ่านว่าหลีฝ่าชือนะครับผมหลีฝ่าชือแปลว่าช่างตัดผมนะครับจิ๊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 บ หลีฝ่าชือนะครับผมช่างตัดผมจำไว้ให้ดีนะครับเด็กๆน้องๆหนูๆทั้งหลาย อาชีพต่อไปนี่ก็วาดรูปวาดรูป อาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์เฉลิมชัย อ่าวาดรูปวาดรูปจิตรกรศิลปินวาดรูปอ่าภาษาจีนพูดว่า ฮั่วเจียภาษาจีนพูดว่าฮั่วเจีย ฮั่วเจียฮั่วเจียฮั่วฮั่วเจีย ฮั่วเจียฮั่วเจียฮั่วฮั่วเจียฮั่วเจีย ฮั่วเจียแปลว่า เออจิตรกรนักวาดรูปอ่าประมาณนี้นะโอเคจำไว้ให้ดีนะครับนักเรียน อาชีพต่อไปอันนี้หลายๆคนอาจจะใฝ่ฝันอยากจะเป็นเพราะว่าเท่ด้วยได้ตังค์เยอะด้วย โอ้โหแบบหล่อใครสอบติดนี่คือโคตรหล่ออ่ะนักบินนักบินเป็นนักบิน ภาษาจีนพูดว่า เฟยสิงเหวียน เฟยสิงเหวียนนะครับผมภาษาจีนพูดว่าเฟยสิงเหวียนนั่นก็คือนักบินนะครับผมดูอีกทีชัดๆเฟยสิงเหวียนอ่าแปลว่านักบินนะจำไว้ให้ดีนะครับเด็กๆทั้งหลาย อาชีพนี้นะครับผมเขาเป็นคนที่ผลิตผลผลิตภัณฑ์อะไรหลายๆอย่างให้เราได้กินกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะผมข้าวผลไม้อ่าเนี่ยเราเขาผลิตให้เรากินเสมอเลยไม่มีพวกเขาเนี่ยคือเราไม่มีข้าวกินนะครับผม นั่นก็คือชาวนาและเกษตรกร ภาษาจีนพูดว่าหนงหมินหนงหมินหนงหนงหมินหนงหมินแปลว่าชาวนาหรือเกษตรกรนะครับผมอ่านว่าหนงหมินอ่าโอเคนะครับจำไว้ให้ได้นะครับหนงหมินนะครับแปลว่าชาวนาหรือเกษตรกรก็จบกันไปเลยนะครับสำหรับคำศัพท์ในหมวดอาชีพต่างๆนะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับผมคลิปต่อๆไปจะไปทำอะไรจะเล่นเกมหรือจะมีเกี่ยวกับหมาแกล้งหมาหรืออะไรก็ติดตามกันได้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ